โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน 213 บาทนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับผมแอปนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากมีเงินฟรี Truemoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน Truemoney Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับวิธีการหาเงินฟรี Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นและก็ไม่เสียเงินแน่นอนนะครับใครที่อยากมีเงินฟรี Truemoney Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet 213 บาทล่าสุดนะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่า Earn money นะครับผมแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดแอปนี้นะครับสามารถไปค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะครับสามารถกดค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของหลักฐานการถอนเงินล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับการชำระเงินขึ้นสำเร็จแล้วนะครับถอนไปจำนวน 59,700 คะแนนนะครับผมที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนั่นเองนะครับก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับถอนเงินไปเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นนะครับเงินก็ได้เข้าที่ Truemoney Wallet เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูกันนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับด้านล่างนะครับผมก็จะมีหน้าแรกนะครับกิจกรรมและก็ของฉันนะครับแอปนี้ไม่ต้องกรอกรหัสโค้ดหรือว่ารหัสแนะนำเพื่อนนะครับในส่วนของหน้าแรกเนี่ยก็จะมีจำนวนเหรียญทองนะครับให้เราดูว่าคะแนนเหรียญทองที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับผมมันจะขึ้นตรงนี้ให้เราดูเลยนะครับว่าเป็นเงินกี่บาทนะครับผมมี 1,500 คะแนนนะครับก็เป็นเงินอยู่ที่ 5.3 บาทไทยนะครับผมนี่ครับตามนี้เลยนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้นะครับมันจะมีแท็บเมนูนะครับเราสามารถเลื่อนได้นะครับรางวัลเช็คอินนะครับโบนัสคำเชิญนะครับ ATM ในส่วนของ Truemoney Wallet ในส่วนของการถอนเงินนะครับและก็ Dynamic ของกระเป๋าเงินนะครับผมรายได้จากการเชิญเพื่อนเนาะแล้วก็ชุมชนนะครับเราสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเช็คอินนะครับกดเข้าไปที่การเช็คอินนะครับกดอันแรกนะครับผมพอเราเข้ามาที่การเช็คอินนะครับตรงนี้จะเป็นการเช็คอินรับโบนัสฟรีรายวันนะครับรับได้ทุกวันนะครับวันละ 1 ครั้งนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานเนาะวิธีการกดรับนะครับผมก็ให้เรากดรับโบนัสรายวันนะครับตรงนี้เลยนะครับเป็นการดูโฆษณาหรือว่าวิดีโอกดรับได้เลยนะโอเคนะครับวิธีการเช็คอินก็ประมาณนี้เลยนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูในส่วนของแท็บเมนูด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับก็คือแท็บเมนูที่ เราจะต้องเข้าไปทำภารกิจนะครับ เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับ อันแรกนะครับผมสีม่วงนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ มันจะทำการโหลดข้อมูลนะครับ ในส่วนของภารกิจต่างๆ ขึ้นมาให้เราดูนะครับโอเคนะครับผมถ้าเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันยังเป็นหน้าจอสีขาวอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เรากากบาทด้านบนปิดไปนะครับ อาจจะยังไม่มีงานเข้ามาให้เราทำนะครับ ก็ให้เรากดอันที่2นะครับผมที่เป็นรูปจอยเกมสีฟ้านะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังรอโหลดงานอยู่นะครับผม อันที่3นะครับผมก็ยังไม่มีงานเข้ามานะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงของการอัปเดตอยู่นะ ยังไม่มีงานเข้ามาให้เราทำนะครับผมนี่ครับ บางคนก็อาจจะสมัครมาครั้งแรกนะครับ อาจจะกดยังไม่ขึ้นงานอะไรประมาณนี้เนาะ ให้เราเลื่อนลงมาแท็บด้านล่างนะครับสำหรับด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีแท็บเมนูขึ้นตรงนี้นะครับผมที่เป็นในส่วนของเมนูภารกิจนะครับ เราสามารถมาดูแท็บตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีภารกิจต่างๆ ให้เราทำนะครับ อันแรกนะครับผมอันนี้เลยนะครับผม 1,900 คะแนนนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไป ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจโดยการดาวน์โหลดแอปติดตั้งลงในเครื่องของเรา แล้วก็ทำภารกิจต่างๆ ให้สำเร็จนะครับ เราถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนเนาะภารกิจนะครับมีอะไรบ้างนะครับ มี 2 ข้อนะครับ 1 คือการดาวน์โหลดแอปเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ลองใช้งาน 1 นาทีเราได้รับทันทีเลย 1,140 คะแนนนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น ข้อที่2นะครับ เปิดแอปในวันถัดไปก็คือ ในวันถัดไปเนี่ยเราก็ต้องเปิดแอปเข้าใช้งานอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นเวลา 1 นาทีก็จะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ 1,500 คะแนนอ่ะ 1,900 คะแนนนะครับผมภารกิจไม่ยากนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมรับรางวัลมากมายนะครับ รับ 1,500 บาททุกวัน ภารกิจนี้นะครับจะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรางวัลภารกิจนะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 แล้วก็ข้อที่6นะครับก็จะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอและรับเหรียญนะครับ ดาวน์โหลดแอปและรับเหรียญนะครับผมเปิดแอปที่เราดาวน์โหลดนะครับในวันที่ 2 และรับ 5 คะแนนนะครับในวันที่3นะครับเปิดแอปที่เราดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็ในวันที่4นะครับเปิดแอปที่ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ในวันที่5นะครับเปิดแอปที่เราดาวน์โหลดนั่นเองนะครับผมแค่นี้เลยนะครับภารกิจง่ายๆนะครับก็ยังมีอีกหลายแอปนะครับที่เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลด แล้วก็ทำภารกิจได้นะครับเราก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดลองเข้าไปทำภารกิจดูนะครับวิธีการหาคะแนนประมาณนี้เลยนะครับอย่างเช่นแอปนี้นะครับผม Bitazza Crypto Exchange นะครับก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับกดเข้าไป อันนี้ผมมีในเครื่องแล้วนะผมคิดว่าน่าจะทำภารกิจนี้ไม่ได้นะเพราะว่าน่าจะเป็นการทำภารกิจเฉพาะเครื่องที่ดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับผมนี่ครับตรงนี้เลยนะครับที่เขาเขียนบอกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะก็ลองดาวน์โหลดดูนะครับมีหลายแอปอยู่นะลองดาวน์โหลดดูนะครับอันนี้ก็ 3,000 กว่าคะแนน 1,000 กว่าคะแนนนะครับผมถือว่าได้รับคะแนนพอสมควรนะครับมีแอปให้เราเลือกดาวน์โหลดค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็แต่ละแอปเนี่ยหลักพันก็มีนะครับเพราะว่าการถอนเงินครั้งแรกนะครับผมเขากำหนดที่ 10,000 คะแนนนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่ยากนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่2นะครับในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับผมก็แนะนำแค่ 2 อันนี้แล้วกันเนาะอันนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นแล้วกันนะครับ Add Join นะครับกดเข้าไป ตรงนี้เนี่ยยังไม่มีงานเข้ามานะครับผมยังไม่มีงานเนาะโอเคสปินนะครับกดเข้ามาดูก่อนนะครับว่ามีงานหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ ยังไม่มีงานเข้ามานะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของการถอนเงินนะครับ ก็ให้เรากดมาที่ของฉันนะครับ เมนูที่2เมนูที่3นะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อการถอนเงินนะครับ ก็กดเข้าไปนะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ผมให้เราเลือกตรงนี้นะครับ มันจะเขียนคำว่าช่องทางอื่นนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ผมให้เราเลือกเป็น Truemoney Wallet นะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำแล้วกันเนาะ อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เสี่ยงที่เงินจะไม่เข้าด้วยนะครับ แนะนำเป็น Truemoney Wallet ง่ายที่สุดนะครับ การถอนเงินนะครับผมอยู่ที่ 10,000 คะแนนขั้นต่ำในการถอนเงินหรือประมาณ 35 บาทนะครับผม 35 บาทไทยเนาะในส่วนของการถอนเงินนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการเพิ่มช่องทางการถอนเงินก็กดเข้าไป จากนั้นนะครับผมกรอกเบอร์ wallet ของเราลงไปในช่องแรกนะครับ เบอร์ wallet นะครับช่องนี้นะครับ อันนี้เป็นเบอร์มือถือของเรา ชื่อจริง นามสกุลจริง ตามบัญชี wallet ของเราเลย อีเมลที่เราใช้สมัครแอปบัญชี Truemoney Wallet ใส่ลงไปนะครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็กดรับได้เลยสำหรับใครที่เคยถอนเงินแล้วเนี่ย มันก็จะบันทึกข้อมูลไว้ให้เราเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกรอกซ้ำนะครับสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับ กดเชิญตรงนี้เลยนะครับ กดแบ่งปันได้เลยนะครับ แล้วก็แนะนำผ่านทุกช่องทางได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการอัปเดตของแอป Earn money นะครับผมยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ